อย่าเล่าความฝันยิ่งใหญ่ให้ลูกไก่ฟัง วันหนึ่งมีลูกอินทรีบังเอิญตกไปที่เล้าไก่ แม่ไก่เห็นจึงเก็บมาเลี้ยงเหมือนลูกเจี๊ยบตัวหนึ่ง ทุกวันมันจะทำตัวเหมือนลูกเจี๊ยบคุ้ยเขี่ยหาหนอนและบินไปขันบนต้นไม้ หลายเดือนต่อมามีพญาอินทรีตัวหนึ่งบินผ่าน ลูกนกอินทรีเห็นจึงถามเพื่อนๆลูกเจี๊ยบว่าฉันจะบินแบบนั้นได้ไหม เพื่อนลูกเจี๊ยบพากันหัวเราะและพูดว่าเราเป็นลูกเจี๊ยบเราจะบินเหมือนพญาอินทรีได้ยังไง ลูกนกอินทรีเชื่อและใช้ชีวิตแบบลูกเจี๊ยบไปทั้งชีวิต หลายคนมีความฝันยิ่งใหญ่ อยากไปได้ไกลอยากสำเร็จมากกว่านี้ แต่ไปอยู่กับเพื่อนผิดกลุ่ม อยู่กับเพื่อนที่พูดดูถูกและคอยดับฝัน ถ้าคุณมีความฝันยิ่งใหญ่ อย่าสนใจคำพูดคนอื่น จงลงมือทำเพราะคุณอาจเป็นพญาอินทรีคุณบินได้ไกลกว่านกตัวอื่น และประสบความสำเร็จได้มากเท่าที่คุณต้องการ